ของเล่นมากมายเรียงรายในห้อง พวกเด็กเด็กต้องเก็บของเข้าที่ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆคงจะแปลกใจใช่ไหมคะ ว่าทำไมวันนี้ครูกิ๊กมายืนอยู่คนเดียว แต่วันนี้คุณครูมีคุณครูอีกหนึ่งท่านจะมาแนะนำให้เด็กรู้จักค่ะ จะเป็นใครนั้นไปพบกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเหล่าซือ
老师好 สวัสดีค่ะคุณครูกิ๊ก小朋友们好，我叫于雪丽，大家可以叫我 Snow 老师 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน老师มีชื่อภาษาจีนว่า于雪丽เด็กๆสามารถเรียก老师ได้ว่า Snow 老师ก็ได้ค่ะ
เด็กๆคะคำคล้องจองที่เราท่องไปเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เกี่ยวกับของเล่นของใช้ค่ะ แต่วันนี้คุณครูกิ๊กจะพาเด็กๆ ไปดูห้องทำงานของคุณครูกิ๊กกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
哎呀，办公室怎么这么乱呀？ทำไมห้องเราถึงได้รกขนาดนี้คะเนี่ย
เราซื้อไม่ต้องตกใจไปนะคะ ไหนๆเด็กๆ ก็ได้มาเห็นห้องทำงานของคุณครูกิ๊กแล้ว แล้ววันนี้คุณครูกิ๊กอยากให้เด็กๆ มาช่วยคุณครูจัดห้องทำงานหน่อยนะคะ เราซื้อจัดไปพร้อมกับเด็กๆเลยนะคะ
好的 ได้เลยค่ะ
เราซื้อและเด็กๆคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
椅子，我们从椅子开始吧。เดี๋ยวพวกเรามาเริ่มจากเก้าอี้กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เก้าอี้ เด็กๆคิดว่าคู่อะไรคะในห้องของเราค่ะ ใช่แล้วค่ะ คู่กับโต๊ะค่ะ เก้าอี้คู่กับโต๊ะ แล้วในภาษาจีนคำว่าเก้าอี้เรียกว่ายังไงคะ
椅子，
อีกครั้งนะคะเด็กๆ เก้าอี้ภาษาจีนพูดว่า
椅子，
ค่ะ แล้วคำว่าโต๊ะล่ะคะ ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ
桌子，
อีกรอบนะคะเด็กๆ โต๊ะ
桌子，
เก่งมากๆเลยค่ะ
非常好。
เด็กๆคะ ปากกาใช้คู่กับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปากกาใช้คู่กับสมุดค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบหรือไม่คะว่า ปากกาและสมุดในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงตามเหล่าซือกันเลยนะคะ ปากกาค่ะ
钢笔
อีกรอบนะคะเด็กๆ ปากกา
钢笔
เยี่ยมมากค่ะเด็ก
非常好。
ๆ แล้วสมุดในภาษาจีนพูดว่ายังไงคะเหล่าซือ
本子
อีกรอบนะคะเด็กๆ สมุดค่ะ
本子
เก่งมากๆเลยค่ะ
超级棒。
เด็กๆคะ แจกันใช้คู่กับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แจกันคู่กับดอกไม้ค่ะ และเด็กๆทราบไหมคะว่า แจกันกับดอกไม้ในภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ เรามาพูดตามหลักสูตรกันเลยนะคะ แจกันค่ะ
花瓶
อีกรอบนะคะเด็กๆ แจกัน
花瓶
แล้วคำว่าดอกไม้ล่ะคะ ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ
花
อีกครั้งนะคะเด็กๆ ดอกไม้
花
เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ
真棒。
เห็นไหมคะเด็กๆ พอเราจับคู่สิ่งของเครื่องใช้แล้ว ก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้น และห้องของเราก็ดูสะอาดมากๆด้วยค่ะ ค่ะ เด็กๆได้จับคู่สิ่งของเครื่องใช้กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาลองเปรียบเทียบจำนวนสิ่งของเครื่องใช้กันค่ะ เริ่มจากหวีเลยนะคะ
หวีภาษาจีน ซูจื่อ อีกครั้งนะคะเด็กๆ ซูจื่อ เด็กๆมาลองนับจำนวนหวีไปพร้อมๆกับเหล่าซือกันเลยนะคะ 一、二、三、三 หวีมีจำนวนทั้งหมดกี่อันคะเด็กๆ 三 มีจำนวนทั้งหมด สาม อันนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆ เช่าจีปัง ต่อไปนะคะ เรามาลองดูกระจกกันบ้างดีกว่าค่ะ กระจกภาษาจีนนั้นเรียกว่า จิ้งจือ อีกครั้งนะคะ จิ้งจือ เดี๋ยวเราลองมาลองนับจำนวนพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ 一、二、二三四五五กระจกมีทั้งหมดกี่อันคะเด็กๆ อู่ มีจำนวนทั้งหมด ห้า อันนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ไฟช้างเฮา
ค่ะ เด็กๆ คะ หวีกับกระจกสิ่งไหนมีจำนวนมากกว่ากันคะเด็กๆ เด็กๆตอบครูได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ กระจกนั่นเองค่ะ
กระจกภาษาจีน จิ้งจือ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามานับลูกบอลกันนะคะเด็กๆ แล้วลูกบอลในภาษาจีนพูดว่ายังไงคะเราซื้อ
ลูกบอลภาษาจีน ฉิว อีกครั้งนะคะเด็กๆ ฉิว มานับตามเหล่าซือพร้อมกันเลยค่ะ อี 二三四五六六ลูกบอลมีทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆ 六มีทั้งหมดหกลูกนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆ เช่าจีปั้ง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตุ๊กตากันบ้างดีกว่าค่ะ ตุ๊กตาภาษาจีน หวาวอ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หวาวอ่ะ เดี๋ยวมานับพร้อมกันเลยค่ะ อี 二三四四ตุ๊กตามีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 四มีทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองค่ะ โอ้โห เด็กๆยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เช่าจีปั้ง
ค่ะ เด็กๆคะ แล้วลูกบอลกับตุ๊กตา สิ่งไหนมีจำนวนน้อยกว่ากันคะเด็กๆ ตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตุ๊กตานั่นเองค่ะ
ตุ๊กตาภาษาจีน หวาวอ่ะ
เก่งมากๆค่ะ เราซื้อคะ รองเท้าในภาษาจีน พูดว่ายังไงคะ
รองเท้าภาษาจีน เสีย อีกครั้งนะคะเด็กๆ เสีย มานับตามเหล่าซือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อี 二二 รองเท้ามีทั้งหมดกี่คู่คะเด็กๆ 二 มีทั้งหมดสองคู่นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะเจินปัง ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูถุงเท้ากันบ้างดีกว่านะคะ ถุงเท้าภาษาจีน ว่าจื่อ อีกครั้งนะคะ ว่าจื่อ มานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 一二三三 ถุงเท้ามีทั้งหมดกี่คู่คะ 三 ถุงเท้ามีทั้งหมดสามคู่นั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ชาวจีปัง
เด็กๆคิดว่าระหว่างรองเท้ากับถุงเท้า สิ่งใดมีจำนวนมากกว่ากันคะเด็กๆ ตอบคุณครูได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ถุงเท้านั่นเองค่ะ
ถุงเท้าภาษาจีน ว่าจื่อ
เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เมื่อคราวที่แล้วคุณครูได้ให้เด็กๆเตรียมถุงเท้ามาคนละหนึ่งคู่ คนไหนที่เตรียมแล้วหยิบขึ้นมาเลยนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆทราบหรือไม่คะว่า คุณครูจะพาเด็กๆทำอะไรคะ ตอบเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูจะมาสอนวิธีการพับเก็บถุงเท้านะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมถุงเท้ามากันแล้วนะคะ ถุงเท้าของเรานะคะ มีทั้งหมดสองข้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยนำถุงเท้าอีกข้างหนึ่งมาประกบกันค่ะ แบบนี้นะคะ และให้เด็กๆเริ่มพับจากปลายถุงเท้าค่ะ ม้วนขึ้นไปค่ะ พับไปค่ะ จนสุดข้อถุงเท้านะคะ และให้เด็กๆม้วนเข้าไปค่ะ ม้วนถุงเท้าเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆมองเห็นเป็นรูปร่างอะไรคะ มีลักษณะเป็นอย่างไร ค่ะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปหรือส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากเรื่องการเก็บของเล่นของใช้เข้าที่หลังจากเล่นหรือใช้เสร็จแล้วด้วยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบและหยิบใช้ง่ายค่ะ
และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องห้ามลืมในการดูแลรักษาความสะอาด และเก็บของเล่นของใช้อย่างทนุถนอมค่ะ เพื่อที่เด็กๆนั้นจะได้มีสิ่งของเหล่านี้ไว้ใช้ไปนานๆค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกิ๊กและเหล่าซือสโนต้องขอลาไปก่อน และพบกันครั้งต่อไปนะคะ
ใจเจียน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย